ต่อไป
ข้อต่อไป
อ่าพี่เตคูณเลย พี่เตเขียนตัวคูณครับ ตรงนี้ข้างล่าง คูณด้วยอะไรครับ อ่าพี่เตเขียนคูณด้วยสองแปลว่าเราต้องดูสูตรคูณแม่อะไร
สอง
แม่สองใช่ไหม
สอง
สองเจ็ดเป็น
หก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สองเจ็ดเป็นเท่าไหร่ลูก สองเจ็ดสองคูณเจ็ดเป็น สิบสี่ใช่ไหมอ่าใส่สี่ครับ ใส่สี่สิบสี่ใส่สี่ตรงนี้
สี่
ใส่สี่ทดอะไร ทดหนึ่งต่อไปเอาสองมาคูณหกสองหกเป็น
สอง
สิบสองใช่ไหมสิบสองบวกหนึ่งเป็น
สี่
สิบอะไร
สิบ
สิบสามอ่าใส่สามทดหนึ่งสองหกเป็น
สาม สิบสอง
สิบสองบวกหนึ่งเป็น
สิบสาม
สิบสามใส่สามทดหนึ่งสองเจ็ดเป็น
เก้า
สองเจ็ดเป็นสิบสี
ส่ี่
สิบสี่บวกหนึ่งเป็น
สิบห้า
สิบห้าใส่ห้าทดหนึ่งสองเก้าสิบแปดใช่ไหมลูก
ใช่
สองเก้าสิบแปดสิบแปดบวกหนึ่งเป็น
สิบ
สิบ
สิบแปด
สิบแปดบวกหนึ่งเป็น
สิบเก้า
อ่าสิบเก้าก็ต้องใส่เก้าทดหนึ่งสองสองเป็น
สี่
สี่บวกหนึ่งเป็นเอข้อต่อไป
ห้า